อืมตะกี้เกือบไปนะ เอาละครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาล่าหัวด้วยผลโมจิก่อนจะอัปเดตกันนะครับผม ก็ก่อนที่เราจะไปล่าน่ะเรามาดูพวกตัดเรื่องของแต่งดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นของ stat นะนน หมัดเลือดและก็ผล ก็ส่วนของแต่งเนี่ยเอาเป็นอันเดิมเลยนะครับผมนะทุกคนเป็นหมวกนักบินนะแล้วก็โมจิเนี่ยเป็น skill ที่ stun ถือว่าค่อนข้างดีทุกคนถ้าเกิดเรา skill V ศัตรูนะก็ดึงมาไกลแล้วเปิด skill เผาอย่างเงี้ยเห็นปะ ตูก็มีสิทธิ์ค่อนข้างที่จะตายสูงมากๆนะ
Okay.
เอาล่ะหรือถ้าเกิดใครไม่มีอันนี้ก็ใช้เป็นผ้าคลุมไม่ดีก็ได้ทุกคน เออผ้าคลุมของ Elite Boss ทุกคนก็บวก speed ก็คล้ายๆกันนะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดคนตีไม่ drop นะ พอ drop จากโลกหนึ่งบอสก็ยากอยู่ด้วย ใช้ของ Elite ก็ได้นะเพราะเน้นแต่ความเร็วก็พอ เอาล่ะทุกคนก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวไปเริ่มล่าดีกว่า ผมเจอพระอยู่ข้างนอกด้วย ลองออกไปแล้วกัน เอ้ยมีคนออกมาดาบพีตะด้วย พี วี พี โอเค เอาละ let's go เฮ้ยจับไม่โดน ตอดไปก่อน สองพันกว่า เราคูดาว สวย เรียบร้อยครับผมแตกหนึ่ง พีพี พีบีป่ะเพื่อน แล้วไม่หาคนในคาเฟ่เรากันครับ ว่ามีใครไหนจะพีพีไหม ลาคนเดิมแล้วกันนวล แล้วอาจารย์เอาอีกหรือเปล่า โออะ เจน่าจะเอานะ Let's go เริ่มนี้เป็นคนไทยสองคนที่พีพีกันผมจำได้ ซูซุย เรียบร้อยครับ หนีไม่ได้ เมื่อไหร่ต่อคนที่จะพีเสร็จอ่ะ ดาบบิ๊กมัม ผมว่ามีสิทธิ์ที่ผลสายฟ้าจะตายค่อนข้างสูงหรือเปล่า ฆ่ากันไม่ตายสักทีแต่ใกล้ละ เอาเอาเพื่อน สายฟ้าเป็นสายผลด้วยไม่เอาเวก ฆ่ากันไม่ตายสักที เฮ้ยตรงนี้มีหนึ่งคน ผมพิมพ์โก้เลยกัน มาเพื่อน ประตู เซิร์ฟนี้มีประตูสองคน โอ้ย แน่ว่าตะกี้โมจิผมบักปกติ skill มันต้องลงข้างล่างอยู่ดีไปลอยได้เฉยเลย โอ้ยประตูเยอะมากเลยเป็นลูกขาวดำด้วย เบ่ง เรียบร้อยครับผม แตกหนึ่ง อืม skill โมจิ stun ดีมากควร skill เผา ผมเป็นสองคนที่ พี พี นานแล้วนะ เอาอีกว่าเพื่อนถ้าจะเอาอีกนะเปิดประตูมาอย่างเงี้ย มาเพื่อน จับพลาด ต้องรอ skill หนึ่งก่อนแล้วกัน skill หนึ่งโดนก็ตายแน่นอน โอ้ยดาบวิ่งมาเฉียด โอ้ยใช้ skill ช้าไป หายตัวอะ สวย โอ้ยใจเย็นเพื่อน เบ่งเรียบร้อยครับแตก เอ้ย คุณสายฟ้ามาเพื่อน มาเปิดก็ก่อนเลยกันครับ skill พลาด เรียบร้อยครับ โอ้โห คนนี้อะ พี พี เปล่า พี พี เอาป่ะเพื่อน น่าจะเอานะ Let's go ซูจิตะด้วยหรือเปล่า น่าจะใช่ละ ซูจิตะเผ่ากูลผลเงา น่าจะไม่ให้ซูจิตะละยามะ ใช่ยามะ ขบวนกับผลเงาสินะ เห็นได้เจอผลโมจิมีแน่เพื่อน ผมว่าตาย เรียบร้อย ฮ่าฮ่า ไม่ใช่ผลประตูนั่นแหละที่สามารถหลบหนีจากคอมโบไม่ได้แค่นิดเดียวถ้าเกิดมีกดช้าไป ไม่ได้เปิดคนนี้ คนนู้นจะเอาอีกกระเป๋าฮากิสีขาว น่าจะเอาแหละ skill มาอย่างเงี้ย ฮ่าไม่ได้กิน เรียบร้อยเพื่อน เอ้ย กดไม่ได้ เอ็กหน้านี้ เอาละโดนละเคนหายละ <laughs> เดินเป่าใจบอกขัด skill มาสิเพื่อน เปิด skill เผาอีก เดี๋ยวผมรอเขา skill พลาดแล้วก็ skill X โมจิไปจับเลย เรียบร้อยครับ โอ้ โคตรจะแรงบอกเลยโมจิ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เอาไปแล้วไปแล้ว โอเค ก็ครับทุกคนสำหรับผลโมจิเนี่ยกับหอกกระตาคนนี้เนี่ยเป็นเซตที่น่าจะพอเข้ากันอยู่นะทุกคน ก็คือใช้เหมือนผมเลยนะใช้ skill X เสร็จ ดึงมาตอนได้คาบูชานี้ skill โซวาร์ปแล้วก็ skill V ทุกคน แล้วก็เปิด skill เผาไซบอร์กเลยเห็นปะ แล้วก็ stun อย่างงี้ก็จะโดน damage ไซบอร์กรัวๆถ้ามีสิทธิ์ตายค่อนข้างสูงนะ
Wow!
เออ รอ skill V ผม cooldown แป๊บนึงทุกคน หรือถ้าเกิดแบบเราใช้ skill X พลาดแต่ว่า skill ดึงเราโดนเนี่ยก็จะ combo ประมาณนี้ รอ cooldown แป๊บนึงนะครับ skill ulti ก็คือดึงม้าต่อได้ skill V ทุกคนแล้วก็ skill X เรา cooldown อยู่ แต่เราดึงโดนเราได้ของกระตาคนนี้น่ะ ตอนนี้ ปะ จะได้หลายอย่างทุกคน ผลโมจิเป็นผลที่ถือว่าตอดแรงอยู่นะ อยากใช้ skill C ตอดก็ได้ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับผลโมจินะ ยู วี เป็น skill ที่เข้ามากกับเผาไซบอก วะทุกคนดู damage ดิ นี่ โอเค ก็ครับทุกคนก็มีประมาณนี้นะสำหรับการล่าหัวด้วยผลโมจิก่อนที่จะอัปเดตนะครับผม ก็ใครชอบคลิปเนี่ยก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะผม ก็สิ่งนี้ไปครับ บ๊ายบาย